สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากับช่วง Star Wars Day EP ที่ 4 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับห่างหายกันไปอาทิตย์กว่าเลย คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า วันนี้นะครับเรามีเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ Order 66 นั่นเองครับ หลายคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่า Order 66 หมายถึงอะไร แต่ว่าผมอาจจะ recap สั้นๆให้สำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นละกัน มันคือเหตุการณ์ที่ดาร์ซีเดียสนะครับหรือพาพาทีนเนี่ยสั่งให้กองทัพโคลนทั้งจักรวาลนะครับสังหารนายพลเจไดของตัวเอง ด้วยเหตุผลที่อ้างว่าสภาเจไดหรือว่า Jedi Order เนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อสาธารณรัฐ ซึ่งโคลนทุกตัวที่ได้รับคำสั่งนี้มาจะต้องทำตามเพราะว่า Inhibitor Chip หรือว่าชิปสั่งการในสมองเนี่ยครับจะบังคับให้สมองโคลนเนี่ยมองว่าเจไดเนี่ยนะครับเป็นศัตรูแล้วก็ทำการสังหารได้อย่างไม่ลังเลเลย ซึ่ง Order 66 เนี่ยนะครับเป็นการปูทางของพาพาทีนในการยึดอำนาจสาธารณรัฐ แล้วแต่งตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิกาแล็กติก โดยใช้เหตุผลว่าสภาเจไดเนี่ยจะทำการยึดอำนาจ เลยต้องชิงลงมือก่อนนั่นเองครับ อันนี้ผมสรุปให้สั้นๆแล้วกัน ซึ่งคำสั่งเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าประสบผลสำเร็จอย่างมาก เพราะว่าเจไดส่วนมากนะครับกว่า 9,000 คนเนี่ยได้สูญเสียชีวิต รวมไปถึงพาดาวันและยังลิงด้วย ตามที่เราได้เห็นกันในฉากหนังของภาคที่ 3 เลย ในหนังเนี่ยเราได้เห็นว่ามีคนรอดอยู่แค่ไม่กี่คนใช่ไหมนั่นก็คือโอบิวันแล้วก็โยดาที่รอดมาได้อย่างชัวร์ๆนะ แล้วเจไดคนอื่นๆล่ะครับมีใครรอดมาบ้างหรือเปล่า วันนี้แหละครับผมจะเอาคำตอบเนี่ยมาบอกท่านผู้ชมว่านอกจากโอบิวันและโยดาแล้วมีใครอีกบ้างที่รอดจาก Order 66 แล้วคนพวกนั้นเป็นยังไงกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยครับกับเจไดคนไหนบ้างที่รอดจาก Order 66 คนแรกนะครับนั่นก็คือโอบิวันเคโนบีนั่นเอง ซึ่งเราทุกคนนะครับรู้กันอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอยู่ในจักรวาลหนังผมจะไม่พูดเยอะแล้วกัน เช่นเดียวกับอันดับ 2 นะครับอาจารย์โยดาหลังจากที่สู้กับพาพาทีนแล้วก็ผลเนี่ยออกมาเสมอเนาะเรียกได้ว่าเสมอแหละ อาจารย์โยดานะครับหนีไปกบดานที่ดาวเดโกบา จนได้ฝึกลุคสกายวอล์กเกอร์ในที่สุด อันดับ 3 นะครับโคแมนแคชนะครับหนึ่งในอาจารย์ที่อยู่ในสภาเจไดนะครับที่หนีรอดการจับกุมของอาซาชเวนเทรสไปได้ อันดับ 4 ครับอีทคอตครับหนึ่งในอาจารย์ที่อยู่ในสภาเจไดที่รบในช่วง Clone War นะครับแต่ว่าอาจารย์คนนี้ได้ออกจากสภาเจไดและได้ออกจาก Jedi Order ไปทำให้เขาเนี่ยนะครับรอดจาก Order 66 แล้วก็ไม่โดนเก็บนะครับซึ่งเขาได้ผันชะตาไปเป็นนักบวชที่นิกาย Gothic Enlightenment อันดับ 5 นะครับคีรักอินฟิล่านะครับเป็นเจไดอีกคนนะครับที่หนีออกจาก Jedi Order ไปได้ก่อน Order 66 เพื่อผันตนไปบำเพ็ญตนฝึกพลังจิตอยู่คนเดียวนะครับแต่ก็โชคร้ายนะครับเพราะสุดท้ายดาร์ธเวเดอร์ก็ตามล่าจนเจอแล้วก็ลงมือสังหารเขาในที่สุด อันดับต่อไปนะครับทารอนมาริคอสครับอาจารย์คนนี้นะครับเคยเป็นนายพลให้กองทัพโคลนครับแต่พอหลังจากเหตุการณ์ Order 66 นะครับอาจารย์ทารอนเนี่ยก็ได้หนีไปที่ดาวดาโตเมีย แล้วก็ได้ไปเจอกับแม่มดแห่ง Night Sister นะครับซึ่งเป็นเหมือนกลุ่มภาคีของพลังด้านมืดอีกอันนึง อาจารย์ทารอนนะครับจึงได้ค่อยๆซึมซับพลังของด้านมืดเข้าไปจนสุดท้ายนะครับก็ได้เข้าสู่ด้านมืดแล้วก็ไปโผล่ใน story ของเกม Jedi Fallen Order ด้วย อันดับ 7 ครับโจคัสตานูครับเจไดคนนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นเจไดที่เป็นบรรณารักษ์ของหอสมุดเจได และเรียกได้ว่าเจไดคนนี้นะครับรอดมาด้วยปาฏิหาริย์มากๆ เพราะว่าในเหตุการณ์ที่กองทัพ 501 นะครับบุก Jedi Temple โจคัสตานูก็อยู่ในนั้นนะครับ แต่ว่ารอดออกมาได้ยังไงก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายนะครับก็ได้พลาดท่าให้กับดาร์ธเวเดอร์เพราะว่าโจคัสตานูเนี่ยจะกลับไปเอารายชื่อของเด็กที่สัมผัสถึงพลังได้นะครับซึ่งจะสามารถเป็นเจไดรุ่นต่อไปได้ ก็เลยโดนดาร์ธเวเดอร์สังหารในเวลาต่อมา อันดับ 8 นะครับออปโปรันซิซิสนะครับออปโปรันซิซิสนะครับได้รบที่ดวงดาวซาลูกามายนะครับกับอาจารย์สตาร์สอาลีนะครับที่โดนทหารโคลนยิงตก speeder bike ในหนังเนี่ยแหละครับแต่ออปโปรันซิซิสเนี่ยครับหนีไม่ได้แล้วก็หนีไปกบดานอยู่ที่ดาวดวงไหนสักดวงในกาแล็กซี่ซึ่งเจไดคนนี้ก็ยังปรากฏอยู่ใน list ของดาร์ธเวเดอร์นั่นเองครับอันดับ 9 นะครับลูมินาร่าอันดูรีนะครับเจไดคนนี้นะครับรบอยู่ที่ดาวคาชิกที่เดียวกับอาจารย์โยดา แต่ว่าพอเกิดออเดอร์ 66 เนี่ยทหารโคลนนะครับไม่ได้ฆ่าเธอแต่ว่าจับเธอไปเป็นเชลย ขังไว้ที่ดาวคุกสปายนะครับซึ่งการที่ยังไม่ฆ่าเธอเนี่ยครับเป็นเพราะว่าจะใช้เธอเป็นเหยื่อล่อในการล่อเจไดที่ยังมีชีวิตรอดอยู่มาช่วยเธอ แต่สุดท้ายเธอก็โดนประหารตายนะครับเราสามารถเห็นเนื้อเรื่องนี้ได้ใน Star Wars Rebels ที่เป็นซีรีส์ของดิสนีย์นะครับอันดับต่อไปนะครับอันดับ 10 Master Uel ครับเราไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจไดคนนี้มากสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าอาจารย์คนนี้เคยรบเป็นแม่ทัพให้กับกองทัพ Clone War อยู่ แต่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์ Order 66 เนี่ยครับ ในนิยายบอกว่าเขาเนี่ยครับเอาตัวรอดโดยการขโมย Jedi Artifact ไปขายให้กับพวกพ่อค้าของเก่าครับ และกับการดูแลความปลอดภัยให้ อันดับ 11 ครับควิลเลนวอสเราไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับเจไดคนนี้นะครับ แต่เท่าที่รู้เนี่ยคือเขาประจำอยู่ที่ดาวคาชิกพร้อมกับอาจารย์โยดา แต่พอหลังจากประกาศเริ่มใช้ Order 66 เนี่ยครับเขาหนีจากดาวคาชิกไปได้ แต่ก็ยังอยู่บน list ของ Inquisitor ในการตามล่าอยู่ อันดับ 12 ครับเฟเรนบาร์คนนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเขานะครับยังไม่ได้เป็นอาจารย์เจไดแต่ว่ายังเป็นพาดาวันอยู่ แต่ความสามารถของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ใน comic นะครับบอกว่าหลังจากที่เขารอด Order 66 มาได้เนี่ยเขาได้รวมนักสู้กลุ่มหนึ่งแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มกบฏเล็กๆ ที่ปฏิบัติการอยู่บนดาวมอนคาลานะครับซึ่งนั่นนะครับดึงความสนใจของเวเดอร์ทำให้เวเดอร์กับกลุ่ม Inquisitor นะครับเดินทางมาที่ดาวมอนคาลาเพื่อจะมาจัดการกับพาดาวันคนนี้ แต่มันก็ไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าพาดาวันคนนี้นะครับใช้พลังจิตในการสะกดจิตได้เว้ยแล้วเขาเนี่ยสะกดจิตทหารโคลนที่ตามดาร์ธเวเดอร์กับ Inquisitor มาด้วย กลุ่ม Inquisitor เนี่ยนะครับคือกลุ่มที่อดีตเคยเป็นเจไดที่หันมาเข้าร่วมกับดาร์ธเวเดอร์ในการตามล่าเจไดคนอื่นๆ แสดงว่า Inquisitor เนี่ยต้องถือได้ว่าเคยเป็นเจไดใช่ไหมพาดาวันคนนี้ครับเลยสะกดจิตทหารโคลนว่าเฮ้ยมึงต้องออเดอร์ 66 นะ มึงต้องออเดอร์แล้วฆ่าเจไดทุกคน แล้วก็สะกดจิตต่อว่าซึ่ง Inquisitor เนี่ยก็เคยเป็นเจไดเพราะฉะนั้นมึงฆ่า Inquisitor ซะ แล้วทหารโคลนก็หันมายิงใส่ Inquisitor นะครับทำให้เทนบราเธอร์นะครับหนึ่งใน Inquisitor เนี่ยได้ตาย จากนั้นเขาก็มาดวลดาบกับดาร์ธเวเดอร์1ต่อ1ครับ แต่ว่าอย่างที่เราก็น่าจะเดาผลกันออก แพ้ครับ อันดับ 13 นะครับ เคเลบดูมหรือว่าคานันจารัส คนนี้นะครับอาจจะคุ้นหน้ากันหน่อยเพราะว่าโผล่มาในซีรีส์ Star Wars Rebel นะครับ เคเลบดูมนะครับหนีรอดมาจาก Order 66 ได้เพราะว่าอาจารย์เขาเนี่ยได้เสียสละชีวิตเพื่อช่วยเขาให้หนีมาได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาได้ไปฝึกวิชาเจไดให้เด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอสราบริดเจอร์ที่เป็นพระเอกของซีรีส์ Rebel นั่นแหละ สามารถไปหาดูกันได้นะ อันดับ 14 นะครับเพิ่งสดๆร้อนๆเลยออกมาจากเกม Jedi Fallen Order นะครับนั่นก็คือ Cal Kestis ครับ Cal Kestis นะครับเป็นศิษย์ของ Jedi ที่ชื่อว่าจาโรทาปาวซึ่งชะตากรรมก็เหมือนกับเจไดหลายๆคนนะครับที่โดนทหารโคลนทรยศแล้วยิงทิ้งซึ่งอาจารย์เขาเนี่ยได้เสียสละในการปกป้องเขาให้เขาหนีไปได้เหมือนกันเลยซึ่งเขานะครับถูกกลุ่ม Inquisitor ตามล่าได้เพราะว่าดันใช้พลังจิตในการช่วยชีวิตเพื่อนเขาและ Inquisitor เนี่ยครับก็ตามล่าเขาทั่วจักรวาลเลยซึ่งเขาเนี่ยนะครับได้ไปเจอกับอาจารย์เซียจุนด้าอาจารย์เจไดคนที่รอดจาก Order 66 มาได้แล้วก็ได้เข้าเป็นศิษย์ของเธอซึ่งเราจะพูดกันในอันดับต่อไปนะครับอันดับ 15 ครับเซียจุนด้าอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้เลยหลังจากรอด Order 66 ได้เนี่ยอาจารย์เซียจุนด้าก็ได้มาเจอกับคาวเคสติสแล้วก็รับเขามาเป็นศิษย์ครับซึ่งเป้าหมายของอาจารย์จุนด้าเนี่ยคือการสร้าง Jedi Order ขึ้นมาใหม่ครับโดยการช่วยเจไดที่เหลือรอดอยู่ในจักรวาลให้ได้มากที่สุดและอันดับสุดท้ายนะครับเราจะขาดไปไม่ได้เลยกับคนนี้อโซกาทาโน่นั่นเองอโซกาทาโน่นะครับหลายคนอาจจะรู้จักเธอดีเพราะว่าเธอเนี่ยโผล่มาในซีรีส์ Clone Wars ซึ่งเป็นซีรีส์แอนิเมชันของดิสนีย์นะครับเธอเป็นพาดาวันนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของอนาคินสกายวอล์กเกอร์ในซีรีส์เนี่ยเธอเป็นตัวเอกไม่แพ้อนาคินเลยเพราะว่าเธอได้ร่วมรบไปกับอนาคินและโอบิวันในแทบจะทุกสมรภูมิเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบุกดาวแมนดาลอเรียนหรือว่าศึกต่างๆใน Clone Wars นะครับมีเธอหมดเลยซึ่งพอเกิดเหตุการณ์ Order 66 เนี่ยนะครับเธออยู่บนยานกับกัปตันเร็กซ์ซึ่งพอได้รับคำสั่งเนี่ยกัปตันเร็กซ์ก็หันปืนเข้ามาหาโซกาแต่ว่าเกิดการลังเลเว้ยเป็นโคลนคนแรกนะที่ผมเคยเห็นนะว่าลังเลในการสังหารเจไดทำให้อโซกานะครับมีเวลาในการหนีไปได้และสุดท้ายเนี่ยอโซกาก็ได้มาช่วยกัปตันเล็กในการถอน Inhibitor Chip ที่อยู่ในหัวกัปตันเล็กทำให้กัปตันเล็กเนี่ยเป็นโคลนไม่กี่คนที่ฝ่าฝืนคำสั่ง Order 66 ได้แล้วก็เข้าร่วมกับฝั่งกบฏในที่สุดซึ่งเราเนี่ยได้รู้ข้อมูลของอโซกาทาโน่เพิ่มมาอีกในซีรีส์ใหม่ที่กำลังฉายเลยคือ Mandalorian ขอ spoil นิดนึงก็แล้วกันนะครับคือแมนโดเนี่ยครับได้ข้อมูลมาว่าต้องไปส่งเบบี้โยดาให้กับเจไดคนหนึ่งซึ่งเจไดคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอโซกาทาโน่เว้ยนั่นแปลว่าเราจะได้เห็นอโซกาทาโน่เวอร์ชันคนแสดงมาอย่างแน่นอนครับก็ติดตามกันไปกับซีรีส์แมนดาลอเรียนนะมันสนุกมากแล้วนอกจากอโซกาทาโน่นะครับเรายังรู้มาว่ามีเจไดอีกประมาณ 4-5 คนที่รอดจาก Order 66 แต่ไม่มีการระบุชื่อออกมานะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอไม่เอามาพูดถึงแล้วกันเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมได้ความรู้ใหม่ๆกันไปบ้างหรือเปล่าเอ่ยบางคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักบางคนอาจจะเฮ้ยมีอีกนะมันมีอีกมาอาจจะมีคนที่รอดมาอีกก็ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมยินดีมากแล้วก็ผมจะ pin คอมเมนต์ให้ด้วยถ้าเกิดใครหามาเพิ่มได้อีกเนี่ยยังไงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ Comic World และช่วง Star Wars Day กันด้วยนะครับยังไงก็ May the Force be with you นะครับขอให้พลังจงสถิตอยู่กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ